สวัสดีครับผมนายมาเฟโนครับ วันนี้ผมมาที่บูธของทาง Tt eSports นะฮะที่งาน GSL2015 ครับ ดูครับ คนล้นหลามครับ ผมอยากรู้จริงๆทำไมเขาถึงเลือก Tt eSports เราไปสอบถามกันดีกว่าครับ ว่าคนที่เลือกซื้อ gaming gear ของทาง Tt eSports เขามีจุดไหนที่ชอบและเลือกซื้อเพราะอะไรไป เอาละครับ จับได้แล้วครับหนึ่งคนนะฮะที่ซื้อสินค้าจาก Tt eSports นะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพัทรพงศ์ครับผม
ซื้อสินค้าอะไร Tt eSports
คีย์บอร์ด Mechanical Poseidon Z ครับผม
ขอดูได้ไหม
ได้ครับพี่
โอ้ยมา นี่ซื้อมาแล้วหนึ่งตัว เป็นตัว Poseidon Z นะครับ Blue Switch
ใช่ครับ Blue Switch ครับ
ทำไมถึงชอบตัวนี้
มันราคาถูกแล้วก็มันพอใช้ได้ครับ
เอาไปเล่นเกมอะไรเนี่ย
FPS ครับผม
เล่นแนว FPS เล่นเกมอะไรบ้าง
CSGO
เคยใช้ตัวอื่นมาก่อนไหม
เคยใช้ครับผม
แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคหรอถึงมาดูตัวใหม่
มีคอมอีกเครื่องหนึ่งอยากได้ Mechanical แต่ตังค์ไม่ค่อยมีก็เลยเอาตัวเนี้ย
ก็ถือว่าคุ้มค่าราคา
ครับ
โอเคฮะ ก็ขอบคุณมากครับ
ครับผม
โอเค ตัวนี้นะครับ Poseidon Z ออกไปแล้วหนึ่งตัวเอาละครับผมยังเจออีกสองหนุ่มนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อหลุยครับ
ชื่อแทนครับ
แทนนุ้ยกับแทน ตัวนี้ซื้ออะไรครับผม
ซื้อเฉาแอคโคครับ เป็นไมค์แยกสายออกมาครับผมปกติผมก็จะเป็นคนชอบเล่นเกมและชอบคุยอินเทอร์เน็ตผ่านกับเพื่อนอยู่แล้วครับเลยซื้อตัวนี้มาใช้ครับผมปกติไม่เคยลองไมค์แยกเลยนะครับ ลองแต่นี่เป็นหูฟังแล้วก็มีไมค์ออกมาด้วยเลยครับ
ที่เลือกเอาไปใช้นี่คือเอาไปคุยกับเพื่อนในเกม โดยเฉพาะเลย
ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นมากกว่าครับ
มั่นใจอะไรใน Tt eSports ถึงเลือกตัวไมโครโฟนตัวนี้มาใช้
ผมว่ามันเก็บรักษาง่ายด้วยนะ เพราะว่ามันเล็กเนี่ย
โอเคมาถึงคนนี้บ้างแทน
ครับ
ซื้ออะไรไปครับวันนี้
ซื้อคีย์บอร์ดมาครับ
เห็นแล้วครับว่าคีย์บอร์ด <laughs>
ซื้อคีย์บอร์ดของ Clakker ครับรุ่น Clakker ครับ
เคยใช้ตัวอื่นมาก่อนไหม
ก็ใช้ของธรรมดาครับแบบที่เขาแถมมากับคอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพิ่งเริ่มมาในส่วนของ gaming gear ก็เลยขยับมา
ซื้อคีย์บอร์ดครับใช่ครับ
gaming โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือก Tt eSports
พอกดไปแล้วอะครับเห็นว่ามันแบบมันดีอะครับมันกดมันนิ่มๆอะ
มันให้สัมผัสที่แตกต่างจากเดิมไป
ใช่ครับ
ศึกษามานานยังก่อนที่จะเลือกตัวนี้
ไม่ค่อยศึกษาครับแต่ว่าก็เห็นมันดีก็เลยซื้อเลยครับ
คือเห็นปุ๊บชอบซื้อเลย
ใช่ครับ
เคยดูรีวิวที่ไหนมาก่อนไหมแบบว่าเฮ้ยของมันดีอะไรอย่างเงี้ยดูที่ไหนมาบ้าง
ไม่ครับก็มานี่ก็เห็นว่ามันดีเขาแบบ
ประมาณว่าเห็นปุ๊บเฮ้ยถูกชะตาเอาเลย
ใช่ครับ
เอาละครับก็ขอให้สนุกกับการใช้งานทั้งคู่นะครับ
ครับผม
ครับผม เอาละครับเราก็มาอยู่กับน้องอีกคนหนึ่งนะฮะที่เลือกซื้อสินค้านะครับในส่วน gaming gear ของ Tt eSports นะครับชื่ออะไรครับผม
เต้ยครับ
น้องเต้ยทำไมถึงเลือกซื้อตัวคีย์บอร์ดของ Tt eSports ตัวนี้
ก็ สีสวยดีครับ แล้วก็เวลากดก็แบบถนัดนิ้วอะครับ
อ๋อคือเน้นการใช้งานมากกว่าเน้นสีสันว่างั้น
ครับ
เราได้ดูส่วนของรีวิวตามอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าก่อนที่มาเลือกซื้อหรือว่าเข้ามาที่งานนี้แล้วชอบใจเลย
เข้ามางานนี้ครับ แล้วก็ลองดูหลาย ๆ ร้านเลย
ถูกใจที่นี่เลย
อือฮึ
เลยเลือกซื้อเลยว่างั้น
ก็ดูตั้งแต่ทางนู้นนะครับ แล้วก็มาถึงตรงเนี้ย แล้วก็มาชอบอันนี้
ตรงนี้คือโดนใจเราสุดแล้วในวันนี้
ครับ
แล้วเล่นเกมแนวไหนบ้างเนี่ยถึงซื้อตัวนี้ไป
HoN ครับ แล้วก็ LOL เล่นบางครั้ง แล้วก็ Touch Online ครับ
ก็เลยเลือกซื้อตัวนี้ไปเพื่อเอาไปเสริม skill ตัวเองว่างั้น
ครับ
แม่มีโชว์นิ้วโอเคฮะขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับขอบคุณมากครับ เอาละครับผมก็อยู่กับน้องอีกคนนึงนะฮะคนนี้ครับ ซื้ออีกแล้วครับในรุ่นของ Nacker DK Edition ชื่ออะไรครับผม
ชื่อจาครับ
ทำไมถึงเลือกตัวนี้
เพราะว่าชอบสีมานานนะครับ
โทนแดงขาวเนี่ยนะแล้วรู้จัก Tt eSports มานานยัง
ก็มางานก็ซื้อของ TT ทุกวันทุกงานเลยครับ
คือเรียกง่ายว่าของที่บ้านตอนนี้มีแต่ Tt eSports หมดเลย
ครับ ส่วนใหญ่ซื้อเป็นหูฟังตัวช็อคครับ
ตัวช็อคใช่ไหมครับเสียงดีครับ
ครับ
ชอบมากเลยว่างั้น
ครับ
อนาคตถ้ามีตัวใหม่ๆของทาง Tt eSports ออกมาก็จะเลือกใช้ไหม
เลือกครับ
คือใจรักแบรนด์นี้เลยว่างั้น
ฮะ
อ๋อแล้วเราเล่นเกมแนวไหนบ้างเนี่ยถึงซื้อตัวนี้ไป
ก็เล่น PB ครับ PB แล้วก็ฟีฟ่าครับ
อ๋อแล้วก็เลยเลือกตัวนี้ไปเสริม skill ให้เราว่างั้น
ครับ
เคยดูรีวิวส่วนของคีย์บอร์ดตัวนี้มาจากที่ไหนบ้าง
ก็ตาม YouTube อะครับ
คือเขามีบอกว่าดี สวยก็เลยเลือกซื้อมาชอบว่างั้น
ครับ
โอเคฮะก็ขอบคุณมากครับขอให้สนุกกับการเล่นเกมครับ ขอบคุณครับเอาละฮะเราก็มาอยู่กับน้องอีกคนนึงครับซึ่งวันนี้ดูจะแหวกแนวเลยครับสำหรับคนนี้เพราะว่าที่สัมภาษณ์มาจะมีเมาส์คีย์บอร์ดแต่คนนี้เลือกเป็นหูฟังชื่ออะไรครับผม
ชื่อบล็อกครับ
ทำไมถึงเลือกหูฟังตัวซีรีส์ของช็อคตัวนี้
มันก็ดีครับ
คือชอบเลย
ครับชอบเลยครับ
คือมาลองที่นี่แล้วชอบเลยว่างั้น
ครับชอบเลยครับ
ชอบในเรื่องของการใช้งานอย่างเดียวเหรอ
ก็ ฟังดีครับ
คือเสียงชัด
ครับชัดครับชัด
แล้วสวมใส่อะลองสวมใส่สบายไหม
ก็สบายครับ
ในเรื่องของดีไซน์ของเขาเนี่ยเขามีการใส่ที่สบายนะฮะแล้วก็มีในเรื่องของฟีเจอร์การใช้งานต่างๆทั้งเรื่องดอกลำโพงต่างๆให้เสียงที่คมชัดอันเนี้ยเราเคยรู้มาก่อนไหมก่อนที่จะมาเลือกซื้อ
ก็ไม่ครับ
คือมาที่งานปุ๊บเราเห็นชอบเลยซื้อเลย
ก็ใช่ครับ ก็เดินมาเรื่อยก็เห็นถูกใจก็เลยใช้ซื้อเลยครับ
บูธอื่นๆไม่สนใจมาสนใจบูธนี้เลย
ก็ประมาณนั้นครับ
เพราะว่าดูมาก่อนแล้วแต่ว่าเรามาโดนกับตัวนี้มากกว่าดังนั้นโอเคฮะแล้วซื้อหูฟังตัวนี้ไปเล่นเกมแนวไหนบ้างเนี่ย
ครับ เล่น Point Blank เนี่ยครับประเภทนี้ครับ
เกมเดียวเลย FPS แนวเดียวเลยเหรอไม่เล่นแนวอื่นเหรอ
ก็ไม่ครับ
เล่นแนว FPS แนวเดียวเกมเดียวเลย Point Blank เกมเดียวเลย
ครับ
โอเคฮะก็ เอาไปเสริมสร้าง skill ตัวเองนะฮะกับชุด
ครับ
gaming gear ตัวนี้
ครับ
โอเคฮะก็ขอบคุณมากครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับของภาพรวมบูธของทาง Tt eSports ในงาน Garena Star League นะครับ ก็มีสินค้ามาจัดโปรโมชั่นมากมายเลยนะฮะเอาละฮะไม่ว่าจะเป็นสินค้าตัวไหนนะครับ ทั้งเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังต่างๆของทาง Tt eSports นะครับในส่วนของ Gaming Gear ทางเว็บไซต์ของเราก็มีการรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไป search หากันได้เลยนะครับ ที่ www.complete-tv.com นะครับ ฝาก Facebook Fanpage ของเราด้วยที่ facebook.com/completeproduction สำหรับวันนี้ ผมและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วฮะสวัสดีครับ
TT Esport
TT Esport TT Esport TT Esport TT Esport
TT Esport.
Moment. Is this our last goodbye? I thought we learned to.